สวัสดีครับผมวันนี้พบกับกันพบกันอีกครั้งนะครับผมในช่องของซาลูแมนนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวเจาะลึกอาชีพนักมวยนะครับผม ในเกม Yulgang Mobile NFT ในเซิร์ฟ Global ใครยังไม่ลงทะเบียนรีบไปลงนะครับผมทิ้งลิงก์ลงทะเบียนไว้ใต้คลิปนะครับผมใครก็ ใครอยากเล่นก็เตรียมโหลดได้แล้วครับผมจะเปิดภายในไม่กี่วันนี้แล้วนะครับผมละเป็นการไม่เสียเวลาครับผมลงมาดูอาชีพนักมวยครับผม ของ เกมนี้นะครับผมก็ ขั้นแรกเราก็ จะเป็นตัว ยอดมวยนะครับผมแล้วก็จะ เปลี่ยนฝั่งไปได้สองฝั่งนะครับผมฝั่งธรรมะกับอธรรมเดี๋ยวผมขอรีวิวอาอา skill ของฝั่ง อาชีพนักมวยธรรมะก่อนนะครับผมก็เปลี่ยนเมื่อเราเลเวลสี่สิบเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นมวยผ่าพัสุธานะครับผมอาชีพมวยผ่าพัสุธาครับ skill แรกครับผมก็คือการต่อยนะครับผมสองครั้งนะฮะ damage เราก็จะเพิ่มตามจำนวนเพื่อนรอบๆยิ่งเพื่อนเยอะนะครับผมยิ่งยิ่งยิ่งต่อยแรงนะครับผมแล้วก็ติดใบนะครับผมสามวิ ในสถานะ ตั้งท่าการโจมตีจะทำให้เป้าหมาย ความหลบลดลงนะผมสถานะตั้งท่าป้องกันจะทำให้ตัวเอง หลบเพิ่มขึ้นนะผม skill นี้นะครับค่อนข้างดีครับผมต่อยเข้าไปแล้วก็ ติดป้ายสาม สาม สามวิแล้วครับแล้วก็ศัตรูจะมีโดน debuff ลด หลบหลีกนะครับผม แล้วก็เราจะได้หลบหลีกเพิ่มแทนนะครับผม skill ต่อไปครับผมเป็น skill ติดตัวครับผมเวลา เราเรียนแล้วนะผมก็จะเพิ่มความแม่นยำแล้วก็หลบหลีกถาวรนะครับผม skill นี้ครับผม พลังโจมตีเอ้ยพลังพลังโจมตีอ่าไม่ใช่พลังโจมตีความแม่นยำจะเพิ่มขึ้นด้วยสองเท่าครับ มาดู อาชีพต่อไปครับผมมวยแยกสมุทรครับผม skill แรกก็เป็น skill หมุนนะครับผมก็สร้าง damage ต่อเนื่องห้าครั้งนะครับผม เมื่อใช้วิชาจะเพิ่ม damage ตามจำนวนศัตรูรอบๆนะครับผมและลดความไวของเป้าหมายสี่วินาทีด้วยนะครับผม ในสถานะการตั้งท่าโจมตีทุกครั้งที่ โจมตีโดนแน่นอนและติดคิ ในสถานะ การป้องกันนั้นด้วยครับผม skill นี้นะฮะ skill ต่อไปครับผมก็เป็น skill ติดตัวครับผมเมื่อเราเรียนแล้วก็จะเพิ่ม critical ถาวรนะครับผมเพิ่ม critical กับทนทานนะครับผมถาวรนะครับ ในสถานะเมื่อเราตั้งท่าการโจมตีนะผม critical เราจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าแล้วก็ป้องกันและทนทานจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าด้วยนะครับผมต่อไปอาชีพเทพมวยตัดลมนะผมคลาสต่อไปนะครับผม ถ้าหมัดนี้ครับผมก็จะเป็นการพุ่งโจมตีไปด้านหน้าและใครที่โดนก็จะกระเด็นถอยหลังสร้าง damage แก่เป้าหมายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อใช้วิชานี้ damage ตามจำนวนเพื่อนและศัตรูรอบๆจะทำให้เป้าหมายติดงงสองวินาทีนะครับผมทำ ภายใต้สถานะการตั้งท่าโจมตีจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นอีกนะครับเราก็จะได้ป้องกันเพิ่มขึ้นอีกนะผมสี่วิครับ skill ต่อไปครับผมก็เป็น skill passive นะผม เมื่อเราเรียนแล้วนะครับผมก็ฝ่ายศัตรูรอบๆตัวเรานะครับผมแปดเมตรโจมตีกันเพื่อป้องกันเพิ่มขึ้น โจมตีกับมีเพื่อนเราก็พลังโจมตีกับพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็ภายในสถานะดังกล่าวนะครับผมเวลาเราตั้งท่าการโจมตีนะครับผมพลังการโจมตีจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ป้องกันและเกราะเพิ่มขึ้นอีกสองเท่านะครับผมต่อไปครับผมเพชรมั่นคงเพชรมั่นคงเป็นอาชีพสุดยอดขั้นสุดยอด ของนักมวยฝั่งธรรมะนะครับผมก็ skill แรกครับผมต่อยพื้นนะฮะ ก็สร้าง damage เป็นวงกว้างนะครับผมแล้วก็โดนแน่นอนครับ skill นี้ภายใต้สถานะดังกล่าวจะทำให้ตนเองห้าวิเนี้ย status เพิ่มขึ้นนะครับผม status เพิ่มขึ้นพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะฮะ skill ต่อไป skill ติดตัวครับผมเป็น skill เวลาเราใช้ เวลา cooldown นะผมในการเปลี่ยนสถานะต่อสู้ลดลงสิบวินะครับผม ทุกครั้งที่เปลี่ยนสถานะต่อสู้ฟื้นฟูเลือดเลือดจะเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ล้างสถานะไม่ดีออกครับผมล้าง debuff ออกต่อไปเราไปดูฝั่งของนักมวยของฝั่งอธรรมมากครับผมเป็นเมื่อเลเวลสี่สิบก็จะเป็นมวยบทขยี้นะครับบทขยี้ก็ skill แรกก็จะเป็นการสร้าง damage เป็นรูปพัดสองครั้งด้านหน้านะครับผมก็ damage จะเพิ่มขึ้นตาม อ่าเพื่อนๆเรารอบๆนะครับยิ่งเพื่อนเยอะยิ่งยิ่งแรงแล้วก็ทำให้ติดใบด้วยนะฮะ skill ที่สองครับผมเป็น skill ติดตัวครับผมเวลาเราเรียนแล้วก็จะเพิ่มความแม่นยำกับหลบหลีกถาวรนะครับผม ในสถานะถ้าโจมตีแม่นยำจะเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับผมสถานะการป้องกันหลบหลีกเพิ่มขึ้นอีกสองเท่านะครับผม ต่อไปเป็นมวยทำลายล้างนะครับผมมวยทำลายล้างก็สร้าง damage ต่อเนื่องแก่ศัตรูรอบๆนะครับผมห้าครั้งเมื่อใช้วิชาจะเพิ่ม damage ตามจำจำนวนศัตรูรอบๆและจะลดไว และลดความไวเป้าหมายจะ slow ด้วยครับสี่วินาทีนะฮะ skill ต่อไปครับผมก็เรียนแล้ว skill นี้เป็น skill ติดตัวครับผมเรียนแล้วปุ๊บเราก็จะเพิ่ม critical แล้วก็ถาวรอ่าทนทานนะครับถาวร เวลาเราตั้งท่านะผมก็จะทำให้ cri เพิ่มขึ้นอีกสองเท่านะครับผม ต่อไปคลาสต่อไปเป็นคลาส มารมวยฟ้าแตก <laughs> มารมวยฝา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 แฝด ฝาแฝดนะฮะ skill แรกครับผมก็จะเป็นการพุ่งโจมตีไปด้านหน้านะผมทำให้ศัตรูที่โดนนะครับผมก็จะกระเด็นถอยหลังแล้วผมสร้าง damage กับเป้าหมายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อใช้วิชาจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นตามจำนวนเพื่อนและศัตรูรอบๆทำให้เป้าหมายติดมึนงงสองวินาที ภายใต้สถานะดังกล่าวการโจมตีจะเพิ่มขึ้นจำนวนมหาจำนวนมากเป็นเวลาสามวินะฮะ skill ต่อไปครับผมเป็น skill อ่า เป็น skill ติดตัวแล้วผมเมื่อเรียนแล้วจะทำให้ฝ่ายเพื่อนๆเรารอบตัวแปดเมตรนะครับผมพลังโจมตีกับพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับผม ก็เป็นอาชีพขั้นสุดยอดของนักมวยอธรรมนะครับผมก็ skill แรกครับเหมือน skill ทุบพื้นเหมือนกันครับผมสร้าง damage หนึ่งครั้งแก่ศัตรูเป็นวงกว้างนะครับผมแล้วก็ โดนแน่นอนครับผมภายใต้ skill การตั้งค่าโจมตีจะทำให้ตนเองภายในห้าวิ status เพิ่มขึ้น status การโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมตามจำนวนศัตรูที่อยู่รอบๆนะฮะ ภายใต้สถานะการตั้งท่าป้องกันเราจะทำให้ damage เพิ่มขึ้นจำนวนห้าวินาทีนะครับผม แล้วก็ skill ติดตัวครับผม เวลาในการ cooldown การเปลี่ยนสถานะต่อสู้ลดลงสิบวินาทีทุกครั้งที่ เปลี่ยนสถานะ ต่อสู้ จะเพิ่มเลือดอีก แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนทางฝั่งเพชรมั่นคงนะฮะ ก็จบแล้วครับผมสำหรับอาชีพของนักมวยนะครับผมใครชอบก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปโหลดเล่นกันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ เมื่อ ไม่อยากให้ยาวผมขอขอลาไป กินข้าวแล้วก็นอนแล้วครับผมสวัสดีครับ